คำทำนายดวงรายเดือนสำหรับเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับภาพรวมดวงชะตา ในสามดวงนักษัตรด้วยกัน คือผู้ที่เกิดในปีชวด ปีฉลู และปีขาล สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับดวงรายเดือน สิบสอง นักษัตร ประจำเดือนกรกฎาคม เป็นคำทำนายสำหรับดวงปีเกิดหรือปีนักษัตร ครบทั้ง สิบสอง นักษัตร โดยแบ่งออกเป็น สาม นักษัตรต่อคลิป รวมทั้งหมด สี่ คลิปด้วยกันครับ ใครเกิดปีอะไร ก็เลือกดูตามปีเกิดของตัวเองได้เลยครับ คำทำนายดวงนักษัตร ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในผู้ที่เกิดปีชวด เรื่องแรกเรามาดูเรื่องการเงินกันก่อนครับ เดือนนี้ดวงการเงินดูผ่านๆจะว่าดีก็ใช่ แต่จะว่าไม่ดีก็ได้เหมือนกันครับ คือมันจะมีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันอยู่ ขึ้นกับว่าใครจะเจอด้านไหนมากกว่ากันครับ อันนี้แล้วแต่พื้นดวงแต่ละคน แต่ผมจะพูดถึงสองด้านให้ฟัง ว่าจะเจอเรื่องอะไรบ้าง เอาด้านดีกันก่อนครับ ในด้านดีการเงินเดือนนี้ดูจะสดใสมีอนาคต คือหมายความว่าฐานะการเงินจะดีขึ้น เข้าขั้นมั่นคง เพราะจะมีเงินมีทองไหลมาเข้าบัญชี หรือเข้ามืออยู่ตลอด เรียกว่าทำอะไรก็ได้เงิน มีคนเอาเงินมาให้ บางคนมีคนมาไหว้วานให้เป็นธุระ ทำโน่นทำนี่ให้ ก็ได้เป็นค่าตอบแทน บางคนก็มีความรู้หน่อย ไปรับจ้าง ไปรับจ็อบ ก็ได้เงินเป็นก้อน หรือได้ค่าจ้าง ค่าตอบแทน ค่านายหน้า ที่มันจะเข้ามาดีขึ้น รวมๆแล้ว เอาเป็นว่าการเงินจะดีขึ้นครับ มีเงินผ่านมือ ผ่านบัญชีเยอะขึ้นกว่าเดือนที่แล้วครับ และที่สำคัญรายจ่ายน้อยลง ภาระค่าใช้จ่ายก็เริ่มจะลดลงครับ ถ้าใครประหยัดอยู่แล้ว ก็ยิ่งจะมีเงินเหลือเยอะขึ้นอีก ก็เรียกว่าเดือนนี้การเงินดูดีและสดใสทีเดียวครับ หมุนเงินคล่อง มีเงินเข้ามาให้ใช้จ่ายไม่ขาดมือ สามารถมาจ่ายหนี้ได้สบายครับ และยังมีเงินเหลือเก็บอีกด้วย ส่วนทางด้านโชคลาภเดือนนี้ก็เริ่มจะแผ่วลงไปหน่อยครับ แต่ก็จะมีให้เห็นเหมือนกัน ถึงจะไม่ใช่ลาภก้อนใหญ่ แต่ก็ไม่ขี้เหร่แน่นอนครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนด้วยนะครับ ผมขอทำนายเป็นภาพกว้างๆก็แล้วกันครับ ว่ามันมีโอกาส ต่อมาเรามาดูเรื่องไม่ดีกันบ้างครับ ในเรื่องเกี่ยวกับการเงินในเดือนนี้ ให้ระวังอยู่เรื่องหนึ่งครับ คือมันจะมีโอกาสเสียเงินก้อนได้เหมือนกัน โดยเกณฑ์ชะตาที่อาจจะเกิดเสียเงินก้อนได้ ก็จะมาจากคนใกล้ตัวครับ มาจากเพื่อนสนิท คนสนิท ระยะนี้ต้องระวังเลยครับ เราอาจจะเสียเงินก้อนให้กับคนเหล่านี้สูงทีเดียว เพราะฉะนั้นจะควักเงินหรือว่าจะกดโอนเงินให้กับใคร ก็ฉุกคิดให้ดีก่อนครับ ตั้งสติให้ดี เพราะเมื่อเราโอนไปแล้ว จะเสียดายภายหลังก็คงไม่มีประโยชน์อะไรครับ เพราะฉะนั้นคิดให้ดีก่อนที่จะโอนเงินให้กับใคร อย่างตอนจะกดโอนเงิน ก็ให้คิดถึงตอนที่เราทำงานเหนื่อยๆ กว่าจะได้มาแต่ละบาท ก็ต้องทุ่มเทกันไปเท่าไหร่ แต่แล้วพอจะเสียเงินกับเสียง่ายดาย อย่างกับว่ามันจะไม่มีวันหมด ก็ฝากเตือนกันไว้หน่อยครับ เดือนนี้มีเกณฑ์ชะตาเสียเงินก้อน อาจจะเสียดายและก็เสียใจได้ในภายหลังครับ ก็ต้องระวังกันไว้ด้วย ต่อมาเรามาดูดวงการงานกันต่อครับ ซึ่งการงานระยะนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักครับ เพราะอยู่ในช่วงที่เริ่มนิ่งขึ้น ไม่มีเกณฑ์เปลี่ยนงาน โยกย้ายงานอย่างเด่นชัด เพราะว่าดวงการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานได้เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้ว ในช่วงครึ่งปีแรก หรือตั้งแต่มกราถึงมิถุนายน ดวงการงานของคุณมีจุดเปลี่ยนหลายครั้ง อย่างครั้งแรกก็ตั้งแต่ต้นปีเปิดมาเลยครับ มกรากุมภามีนา ช่วงนี้หลายคนได้เปลี่ยนงานใหม่ มีเกณฑ์เปลี่ยนงานสูง โยกย้ายกันคึกคัก ใครที่ตกงานส่วนใหญ่ก็จะได้งานทำกันเป็นที่เรียบร้อยในรอบนี้แล้วครับ นอกเสียจากจะเลือกงาน อยากได้ที่มันดีกว่า ก็ยังต้องรองานที่ใช่กันต่อไปครับ ระยะเปลี่ยนงานต่อมาคือหลังสงกรานต์ถึงมิถุนายน ก็ประมาณสองเดือนกว่าๆครับ ระยะนี้ใครยังไม่ได้งาน ก็จะได้ในรอบนี้เป็นส่วนใหญ่ครับ แล้วก็มีหลายคนเปลี่ยนแปลงเรื่องงานด้วยเช่นกัน อย่างเช่นเปลี่ยนแผนก เปลี่ยนหน้าที่ เปลี่ยนอาชีพ หันมาประกอบธุรกิจ หรือกลับไปทำงานประจำ ช่วงนี้คนที่อายุเยอะก็ยังได้งานครับ เพราะหลายบริษัทหลังๆมา ก็เริ่มเปิดกว้าง ไม่จำกัดเรื่องอายุเหมือนแต่ก่อน อย่าง สี่สิบห้าสิบ ก็ยังหางานได้ และมีคนรับด้วยนะครับ มองแล้วก็ต่างจากเมื่อก่อนครับ ที่ใครอายุเลย สี่สิบ ก็แทบจะไม่มีใครรับเข้าทำงานแล้ว แต่ผมก็เห็นมีข่าวแว่วๆมาว่า ต่อไปจะเกษียณอายุ เจ็ดสิบ ปี ก็ไม่ทราบว่าจริงหรือเปล่านะครับ แต่ก็เป็นไปได้ เพราะต่อไปคนจะอายุยืนขึ้น และก็แข็งแรงขึ้นด้วย สังเกตได้จากสมัยนี้ครับ อย่างคนอายุ หกสิบ ก็ยังดูไม่แก่เลย ก็นั่นแหละครับ สรุปว่าเดือนนี้ดวงการงานก็ยังนิ่งและมั่นคง ยังไม่มีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องงาน ก็จะเป็นช่วงของการปรับตัว ของการปรับเปลี่ยน ทั้งคนที่เพิ่งได้งานที่ต้องปรับตัวเยอะหน่อยครับ ส่วนคนที่ทำงานอยู่เดิม ก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ กับสภาพเศรษฐกิจ หรือว่ากับนโยบายใหม่ๆ ที่บริษัทหรือว่าหน่วยงานออกมาบังคับใช้ เดือนนี้ก็ต้องปรับตัวกันมากหน่อยครับ หลายอย่างฝืนความรู้สึกบ้าง ไม่อยากทำ มันขัดใจ ก็ต้องตามน้ำกันไปก่อนครับ เพื่อความอยู่รอด เพราะเศรษฐกิจแบบนี้ใครมีงานทำก็ถือว่าโชคดีแล้วครับ ซึ่งมันจะเป็นหลักประกันของความมั่นคงในชีวิตได้ ระยะนี้ถ้าใครยังไม่ได้งานใหม่ ก็อย่ารีบลาออกเด็ดขาดครับ เดี๋ยวดวงจะพลิกจากดีกลายเป็นตกต่ำย่ำแย่ได้ เพราะดวงเกิดจากการกระทำส่วนหนึ่ง และจากกรรมเก่าอีกส่วนหนึ่ง ก็ฝากเตือนกันครับในเดือนนี้ ท้ายนี้เรามาดูเคล็ดลับเสริมดวงกันหน่อย สำหรับใครที่มีปัญหาใจไม่สงบ เครียดกังวลต่างๆนานา ทั้งเรื่องเงินหนี้สิน หรือว่าเรื่องงาน ก็แนะนำครับให้ทำบุญสร้างกุศลด้วยการไปบริจาคโลหิตครับ ถามว่าการบริจาคโลหิตมันเกี่ยวอะไรกัน จริงๆมันก็ไม่เกี่ยวโดยตรงหรอกครับ ว่าไปบริจาคเลือดแล้วจะหายเครียดเรื่องต่างๆ แต่มันมีกฎอยู่ว่าคือยิ่งให้ก็ยิ่งได้ กฎนี้เป็นจริงเสมอครับ ถ้าเรามีปัญหาเรื่องเงิน จะให้ไปบริจาคเงินก็คงไม่ใช่นะครับ ก็แทบจะไม่พอใช้ แล้วจะเอาที่ไหนไปบริจาค ถ้าจะทำบุญและได้กุศล ตนเองก็ต้องไม่เดือดร้อนด้วย ถึงจะได้อานิสงส์เต็มที่ครับ เพราะฉะนั้นการให้ที่ไม่ต้องเสียเงินทอง ก็คือการบริจาคเลือด บริจาคโลหิต ให้กับโรงพยาบาลที่ขาดแคลนกรุ๊ปเลือด เป็นการให้ที่ใหญ่หลวง เพราะได้ช่วยชีวิตคน สิ่งที่ได้กลับมาก็ย่อมต้องใหญ่หลวงไม่แพ้กันครับ ก็แนะนำให้ไปบริจาคโลหิต เป็นการให้และการเสริมดวงที่ดี จะได้กุศลผลบุญใหญ่หลวงทีเดียวครับ คำทำนายดวงนักษัตรประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในผู้ที่เกิดปีฉลู เรามาดูดวงการเงินกันก่อนครับ เรื่องการเงินต้องบอกว่าเดือนนี้คุณจะมีโชคลาภเกี่ยวกับเงินเงินทองทองดีทีเดียวครับ เป็นลักษณะที่ว่าทำอะไรก็ได้เงิน คุ้มค่า มีเงินเข้ามาหลายทาง แต่ต้องคิดหาและลงมือทำนะครับ ถ้าใครนั่งเฉยๆ ไม่ได้คิดเปลี่ยนแปลงอะไรในการหารายได้ มันก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ คุณต้องเริ่มต้นก่อน แล้วดวงมันจะมาเอง บอกความต้องการให้โลกรับรู้ ว่าคุณต้องการอะไร ส่งจิตพุ่งเป้าไปหามันบ่อยๆครับ แล้วเงินมันจะมาเอง ซึ่งดวงการเงินกับโชคลาภช่วงนี้ก็สอดรับดีมากทีเดียวครับ ผมบอกเลยว่าระยะนี้ถ้าคุณตั้งใจที่จะทำมาหากิน หาเงินอย่างจริงจัง ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม มันจะมีเงินมีทองเข้ามาดีขึ้นครับ เยอะขึ้นมากกว่าปกติ เพราะว่ามีดวงหนุนนำอีกแรง แต่คุณต้องออกแรงก่อน คิดหาวิธีทำเงิน แต่ต้องถูกต้องด้วยนะครับ ไม่ไปคดโกง ก็สรุปได้ว่าช่วงนี้เงินทองจะหาง่ายขึ้นครับ มีเข้ามาเยอะ ใช้จ่ายได้คล่องมือทีเดียว ทำอะไรก็ได้เงินดี เห็นผลตอบแทน จะได้มากได้น้อยก็เอาไว้ก่อนครับ ผสมรวมๆกันเข้า ก็เป็นเงินก้อนใหญ่ขึ้นมาได้ ยิ่งถ้ารู้จักประหยัด ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ไปกับสิ่งของที่ไม่เกิดประโยชน์ ก็ยิ่งจะเก็บเงินได้เร็วขึ้นครับ ส่วนเรื่องโชคลาภ เรื่องเสี่ยงโชค หรือว่าลาภลอย เดือนนี้ก็มีเหมือนกันครับ แอบบอกนิดนึงว่าจะเกี่ยวข้องกับการเดินทาง เกี่ยวกับยานพาหนะ การไปมาหาสู่ การติดต่อคนมากหน้าหลายตา ระยะนี้จะมีโชคมีลาภจากสิ่งเหล่านี้ครับ โดยเฉพาะช่วงกลางเดือนไปจนถึงปลายเดือน มีโอกาสสูงครับ ด้านเสี่ยงโชค ลาภลอย ต่อมาเรามาดูดวงการงานประจำเดือนนี้กันต่อครับ ซึ่งการงานเดือนนี้อาจจะมีหลายคนรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในการทำงาน ด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง อย่างเปลี่ยนสภาพแวดล้อมการทำงานใหม่ๆ เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนเพื่อนร่วมงาน หลายคนอาจจะมีความคิดอยากจะลาออก เปลี่ยนงานถ้ามีโอกาส บางคนอาจจะเบื่อกับสภาพแวดล้อมการทำงานแบบเดิมๆ ที่ดูน่าเบื่อ มีปัญหาแบบเดิม คนเดิมๆ ก็รู้สึกว่าไม่มีอนาคต จึงมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างให้มันดีขึ้น และสิ่งที่เปลี่ยนได้ง่ายที่สุด ก็คือการเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความคิดใหม่ๆ ถ้าได้มีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น ก็จะดีกับคุณในช่วงนี้ครับ ให้เลิกสนใจคนรอบข้าง เลิกสนใจเพื่อนร่วมงาน ว่าใครจะคิดยังไง เลิกที่จะแคร์คนอื่นมากเกินไป แล้วกลับมาดูแลตัวเอง ใส่ใจความรู้สึกของตัวเองให้มาก ก็จะทำให้คุณมีพลังเพิ่มขึ้นครับ และกลับมาเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้น ซึ่งก็จะส่งผลดีต่อการทำงานในภาพรวมต่างๆให้ดีขึ้น บางครั้งเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนงานครับ ไม่ต้องลาออก ไม่ต้องหนีไปไหน แค่เปลี่ยนแนวคิดใหม่ เป็นตัวของตัวเองให้มากขึ้น คุณก็จะพบความสุขในการทำงานมากขึ้นด้วย ซึ่งจริงๆแล้ว ใครที่มีความคิดอยากจะลาออกจากงาน ช่วงนี้ผมว่าไม่เป็นผลดีเท่าไหร่ครับ ยังไม่แนะนำให้เปลี่ยนงานอะไรมากมาย เพราะเป็นระยะที่ดวงควรจะอยู่นิ่งๆมากกว่าครับ จะดีและปลอดภัยกับตัวเอง เพราะถ้ารีบลาออกจากงาน แล้วยังไม่ได้งานชัดเจน มันอาจจะมีเหตุผิดพลาดได้ ไม่เป็นไปตามที่คาดไว้ ก็ต้องระมัดระวังให้ดีครับ หรืออาจจะต้องรองานนานหน่อย กว่าจะเจองานที่เหมาะกับตัวเอง เพราะจริงๆ ถ้าใครสมัครงานช่วงนี้ มันก็มีหลายที่เรียกเข้ามาแหละครับ แต่มันอาจจะเป็นลักษณะที่งานไม่ตรงใจ หรือพูดง่ายๆว่า ยังไม่ใช่งานที่มองหา ซึ่งก็อาจจะต้องรอนานกว่าจะเจอ เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ถึงกับแย่มาก ทำงานที่เก่า อดทนไปก่อน ก็น่าจะปลอดภัยกว่าครับ ส่วนคนที่ทำธุรกิจ ทำงานส่วนตัว ก็จะเตือนคล้ายๆกันครับ คือมีอะไรทำก็ทำไปอย่างนั้นก่อน ไม่ควรเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะ เดี๋ยวจะเจ็บตัวมากกว่า ระยะนี้อยู่นิ่งๆสักพักก่อน พัฒนาสิ่งที่ทำอยู่ให้มันดีขึ้น ให้มันได้เงินเยอะขึ้น ลองหาวิธีดูครับ ผมว่าน่าจะดีกว่าที่จะไปมองหาน้ำบ่อหน้า ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีจริงไหม ก็ฝากเตือนกันไว้ครับ ส่งท้ายเรามาดูเคล็ดลับเสริมดวงประจำเดือนนี้กันครับ ระยะนี้ถ้าใครอยากจะทำบุญหรือว่าจะไปถวายสังฆทาน หรือจะร่วมบริจาคสิ่งของต่างๆเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเอง ก็อยากแนะนำสิ่งของที่ทำบุญแล้วจะส่งเสริมดวงด้านโภคทรัพย์ให้มีกินมีใช้ไม่ขาด จึงอยากแนะนำให้ทำบุญที่เป็นประเภทอาหารแห้งครับหรืออาหารสำเร็จรูปอย่างเช่นข้าวสารมาม่าปลากระป๋อง อาจจะไปถวายสังฆทานที่วัดหรือนำไปบริจาคที่ไหนก็ตามแต่ครับให้ทำบุญบริจาคสิ่งของเหล่านี้เป็นหลัก ก็จะช่วยส่งเสริมดวงด้านโภคทรัพย์ให้มีกินมีใช้ไม่มีวันหมด การเงินดีไม่ขาดแคลนเงินทอง อุดมสมบูรณ์ด้วยอาหารข้าวของเครื่องใช้ไม่ลำบาก ทั้งในชาตินี้และชาติต่อๆไป ก็แนะนำครับสำหรับใครที่อยากจะไปทำบุญเสริมดวง ขจัดปัญหาอุปสรรคในชีวิตให้ลดน้อยลงหรือว่าหมดไปในที่สุดครับ คำทำนายดวงนักษัตรประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในผู้ที่เกิดปีขาล เริ่มที่ดวงการเงินกันก่อนครับ เดือนนี้ต้องบอกว่าเป็นดวงที่ดีที่สุดในดวงด้านต่างๆเลยทีเดียวครับ การเงินยังอยู่ในจุดที่มั่นคง มีรายได้สม่ำเสมอ ถึงจะไม่ค่อยมีเงินในส่วนอื่นๆเข้ามาเสริมมากเท่าไหร่ แต่ด้วยรายได้หลักก็สามารถใช้จ่ายได้คล่องตัวดีอยู่แล้ว ยกเว้นแต่ว่าคุณจะเอาเงินไปลงทุนทำอะไร ที่ต้องใช้เงินเยอะใช้เงินก้อนใหญ่ และเป็นการลงทุนระยะยาวที่ยังไม่ได้ผลกำไรในเร็วๆนี้ ซึ่งถ้าฐานะการเงินยังไม่มั่นคงดี ก็อาจจะเสี่ยงที่คุณจะลำบากเงินติดขัด ยิ่งเป็นหนี้เป็นสินด้วยก็ยิ่งหนักเข้าไปอีกครับ จากที่เคยใช้เงินสุขสบายแต่พอลงทุนปุ๊บก็กลับใช้ชีวิตลำบากขึ้นมาทันที การลงทุนแบบนี้ผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ มันจะลำบากกับตัวเองเปล่าๆสู้เก็บเงินฝากธนาคารกินดอกไปเรื่อยๆก็น่าจะปลอดภัยกว่าในยุคเศรษฐกิจตกต่ำแบบนี้ครับ การมีเงินสดในบัญชีเป็นอะไรที่อุ่นใจที่สุดแล้วครับ อย่างไรก็ตามดวงการเงินเดือนนี้ ก็ยังจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ จะเรียกว่ารุ่งก็ได้เพราะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเงินสักเท่าไหร่ มีเข้ามาตลอด ใช้จ่ายได้คล่องตัวดีมาก ส่วนเรื่องภาระหนี้สิน ก็ไม่ค่อยสร้างปัญหาให้ปวดหัว เพราะมีเงินเพียงพอมาใช้จ่ายได้ทุกๆเดือนครับ เป็นระยะที่การเงินดีสดใส จะมีมากมีน้อยแต่ก็มีเข้ามาแน่นอนขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนครับ ส่วนเรื่องโชคลาภระยะนี้อาจจะต้องออกแรงเหนื่อยกันหน่อยจึงจะมีโชคมีลาภขึ้นมา แต่จะไม่ใช่ประเภทเสี่ยงโชคนะครับ มันจะเกี่ยวข้องกับของชิ้นใหญ่ๆประเภทอสังหาที่ดินซะมากกว่าครับที่จะมีโชคกับสิ่งเหล่านี้ อย่างบางคนก็ได้ค่านายหน้าจากการขายที่ดิน หรือมีคนมาซื้อหรือขอเช่าก็มีโอกาสจะได้เงินก้อนรับทรัพย์กันเร็วๆนี้ครับ ส่วนคนที่ไม่ได้มีที่มีทางกับเขา แต่ไปเช่าที่เขาแทน ประกอบกิจการอะไรก็ตาม ก็จะโชคดีเหมือนกันครับ เพราะสถานที่เอื้ออำนวย เป็นทำเลดี ส่งเสริมให้ทำมาค้าขึ้น หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีโชคจากสถานที่เหล่านี้ครับ ต่อมาเรามาดูดวงการงานกันต่อครับ ซึ่งการงานระยะนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ก็ต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีๆครับ เพราะว่าบางช่วงบางขณะในเดือนนี้ มันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณขาดสติ ขาดการยับยั้งชั่งใจ เพราะความโมโห อาจจะทำอะไรเกินกว่าเหตุ จนเกิดความเสียหายตามมา โดยเฉพาะในที่ทำงาน ถ้าใครมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานมาก่อน คอมเมนต์กันมาก่อนหน้านี้แล้ว ลักษณะนี้ต้องระวังครับ เพราะอาจจะมีเรื่องปะทะคารมกันเกิดขึ้นได้ เกิดเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต ก็ต้องฝากเตือนกันไว้ก่อนครับ ระยะนี้มันจะแปลกๆหน่อยในการดำเนินชีวิต มันไม่ค่อยจะปกติเท่าไหร่ครับ บางทีอยู่ดีๆ ก็มีคนมาหาเรื่อง มาตัดหน้า มาแย่งชิง เหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวร ที่มาคอยรังควานมาขัดขวาง ระยะนี้ให้ระมัดระวังตัวให้ดีครับ เพราะว่าอาจจะเจอเรื่องแปลกๆ ยิ่งถ้ามันเกิดในที่ทำงาน สถานที่ทำธุรกิจการค้า ก็ยิ่งต้องมีสติ ต้องใช้ความอดทน อดกลั้นอย่างสูง จะได้ไม่ไปมีเรื่องมีราวกับใคร เพราะมันไม่คุ้มกันครับ ถ้าเป็นเรื่องงานก็ต้องเตือนให้ระวังเป็นสองเท่าครับ ในเรื่องของความขัดแย้งในที่ทำงาน อาจจะมีเหตุทะเลาะถกเถียงกัน มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ทุกขณะครับ ก็ต้องระมัดระวังตัวกันให้ดีๆครับ โดยเฉพาะในเรื่องของคำพูด การสื่อสาร ระวังการใช้ถ้อยคำ ไม่ว่ากับใคร ทั้งหัวหน้า ลูกน้อง หรือว่าเพื่อนร่วมงาน แม้กระทั่งคู่ค้า หุ้นส่วน รวมไปถึงเรื่องการระวังตัวอย่างเหมาะสมกับสถานการณ์ ก็จะช่วยลดความขัดแย้งได้ ลดการกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นได้ครับ หลักๆเดือนนี้ก็ฝากเตือนเรื่องนี้ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เรื่องการทำงานก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วง ยังดำเนินไปได้ด้วยดี ทั้งคนทำงานประจำ ค้าขาย อาชีพอิสระ และสำหรับคนที่ไม่ได้ทำงานประจำ เดือนนี้ลูกค้าจะซาๆหน่อยครับ รายได้อาจจะซาด้วย ก็ต้องประคับประคองตัวกันไปก่อน ช่วงหน้าฝนกำลังซื้อมาลดลงอยู่แล้วครับ ก็ต้องปรับตัววางแผนรับมือกันให้ดีๆครับ ก่อนจากกันมาดูเคล็ดลับเสริมดวงประจำเดือนนี้กันครับ สำหรับคนที่ทำกิจการ หรือว่าไม่ได้ทำก็ตาม หากอยากจะเสริมดวงให้อุดมสมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์ สมบัติเงินทอง ให้หาบ่อน้ำมาตั้งที่หน้าบ้าน หรือว่าหน้าร้าน อาจจะเป็นบ่อน้ำพุเล็กๆ ที่มีน้ำไหลเวียนอยู่ตลอดก็ยิ่งจะดีครับ จะเสริมให้มีเงินมีทอง ไหลเวียนเข้ามาไม่ขาด รวมถึงลูกค้าก็เข้าร้านตลอด วนเวียนไม่ขาดสายด้วยเช่นกันครับ เพราะว่าในด้านฮวงจุ้ย น้ำจะเปรียบเสมือนความอุดมสมบูรณ์ ที่ไหนมีน้ำ ที่นั่นมีความอุดมสมบูรณ์ ก็ลองนำบ่อน้ำไปตั้งหน้าร้านกันดูครับ แต่อย่าให้เกะกะขวางทางเข้าออกนะครับ ควรจะหามุมชิดด้านใดด้านหนึ่ง ที่ไม่กีดขวางประตูก็จะดีมากครับ ท้ายนี้ถ้าใครอยากจะดูดวงส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นดวงกำเนิด โชคชะตา วาสนา พื้นดวงการงาน พื้นดวงธุรกิจ งานไหนที่เหมาะกับคุณ อาชีพไหนที่ทำแล้วถูกโฉลก ก็สามารถมาปรึกษาส่วนตัว มาดูดวงกันได้ครับ รวมไปถึงเรื่องการเงิน การงาน โชคลาภ ความรัก สุขภาพ และเรื่องฤกษ์ยาม ฤกษ์มงคล อย่างฤกษ์เปิดร้าน ขึ้นบ้านใหม่ หรือว่าใครจะออกรถใหม่ รวมถึงเรื่องการเสริมดวง สะเดาะเคราะห์ ต่อชะตา และเรื่องอื่นๆที่คุณอยากรู้ หากคุณมีคำถาม อยากรู้ในเรื่องของอนาคต ในเรื่องของดวงชะตาของคุณ ว่าจะเป็นยังไง มีพื้นดวงแบบไหน ก็ลองมาปรึกษากันได้ครับ โดยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ แล้วทักมาปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผมได้โดยตรงครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ